สวัสดีครับ ผมนักศึกษา เอ้ย ก็ผมนาย Phanupong Kaewkumdee รหัสนักศึกษา 673230013 หมู่เรียน 28.5 วันนี้จะมาอธิบายโจทย์ของ Quiz App ครับ อย่างแรกก็จะอยู่ที่หน้า Designer นะครับ ก็จะออกแบบโดยจะให้เป็นประมาณนี้ ข้างบนก็จะเป็นสกอร์ เอ้ย ข้างบนก็จะเป็น number ของแต่ละภาพนะว่าภาพที่ 1 ถึงภาพที่ 10 ทางขวาก็จะเป็นสกอร์ว่าแต่ละสกอร์ของเราได้กี่ เอ้ย ได้คะแนนไหมแต่ละภาพ ตรงก็จะเป็นการพูดคำถามนะว่าเราต้องการถามอะไร ตรงนี้ก็เป็นการใส่คำตอบ แล้วก็กดsubmit นะครับ ใช้คำตอบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น question คำถาม ก็จะเป็นการบอกว่าถูกผิดไหม ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกว่าเป็นภาษาบอกว่า correct หรือว่า incorrect นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการปุ่ม return ที่ผมเพิ่มเข้าไป เป็นปุ่ม return button กับอันนี้เป็น exit button ที่ผมเพิ่มเข้าไป แล้วก็จะมีปุ่ม next โอเค เดี๋ยวเราไปดูบล็อกกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนบล็อกก็จะเพิ่มอย่างแรกก็จะเพิ่มตัวแปรสถานะ ก็จะมี screen 1 ก็จะเป็น global question list 1นะ index 1 แล้วก็จะมีตัวแปรสถานะของ total score เป็น 0 แล้วก็global ของ current question index จะเป็นค่าเท่ากัน 1 นะครับ ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นปุ่ม next button นะ ในการกด ก็จะเป็นการกดหลังจากที่เรา เอ้ย จะเป็นการกดเมื่อเราต้องการกดไปหน้าถัดไปนะครับ ก็จะบอกคะแนน เมื่อเรากดถึงสุดท้ายของข้อสุดท้ายมันก็จะมีคำว่า game over แล้วก็ restart ขึ้นมานะครับ โดยเวลาเรากดถัดไปเนี่ย รูปตรงกลางก็จะขึ้นเป็น question mark นะครับ เมื่อเรากดไปแล้วก็จะขึ้น question mark ต่อมาก็จะเป็นปุ่มของ exit เป็นการกดออกเฉยๆแล้วก็จะมีimage ของสวิตช์ของ exit เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของคำถามนะครับ ว่าแต่ละหน้าเราต้องการให้มันถามว่าอะไรบ้าง อย่างข้อ 1ถึงข้อ 10ผมก็จะตั้งให้มันเหมือนกันเลยคือ who are you คือว่าคุณคือใครอะไรประมาณนี้ ในสิ่งที่ผมทำก็คือเป็นตัวละครใน Marvel นะครับ ก็จะถามว่าคุณคือใครในตัวละคร Marvel อะไรประมาณนี้ ก็จะถามว่า who are you แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปที่ผมแนบเข้าไปในแต่ละข้อนะ ว่าต้องการให้มันเป็นรูปอะไรรูปอะไร อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของแต่ละข้อนะครับ อย่างข้อแรกก็จะตอบ Spider-Man ให้มันตรงครับกับรูปที่เราอ้างอิงเข้าไปนะครับ นี่ก็จะไล่เรียงมา 10 ข้อให้มันตรงกันนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นปุ่มของคำตอบนะครับ ก็จะเป็นปุ่มของก็จะเป็นดาวเคสเนี่ย โดยการผมจะพิมพ์เป็นตัวเล็กหมดเลย เมื่อเราตอบถูกมันก็จะขึ้นว่าถูกนะครับ เมื่อเราตอบผิดมันก็จะขึ้นว่า ผิดนะครับ ก็จะมี check mark ก็คือเป็นการติ๊กถูก แล้วก็จะมีซาวของ correct ขึ้นนะครับว่าเป็นการตอบถูก แต่ถ้าเราตอบผิดมันก็จะขึ้น incorrect แล้วก็ มีกากบาทขึ้นพร้อมเสียงนะครับ ก็จะมีให้เสียงขึ้นมาจากซาวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม return ในการกดปุ่ม return ก็จะกด return ปุ๊บมันก็จะย้อนข้อกลับไปไปข้อที่แล้วนะครับ อะไรประมาณนี้ก็ เวลาเปลี่ยนไปมันก็จะเป็นปุ่ม question mark ขึ้นตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า ในตัวเกมมันจะเป็นยังไง โอเค มาดูตัวเกมกันครับ อย่างข้อแรกก็จะ เดี๋ยวผมลองตอบผิดให้ดูก่อนก็ได้ครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน อย่างแรกก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างที่เราทำตามดีไซเนอร์นะครับ มีข้อ มีสกอร์ แล้วก็เป็นรูปภาพของแต่ละข้อ ตรงนี้ผมก็จะถามว่า who are you ที่ว่าเราต้องการคำถามของแต่ละหน้า ก็จะตรงตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวข้อแรกผมลองตอบ มั่วๆไปก่อนนะครับ HUL เอ้ย ถ้าผมตอบผิดจะเป็นยังไง เนี่ยมันก็จะขึ้นกากบาทแล้วก็มีเสียง แล้วก็มีคำว่า incorrect ก็คือตอบผิดนะครับ ไปดูข้อต่อไปกัน นะข้อนี้ผมจะลองตอบถูกให้ดูนะครับ ก็จะเป็น Hulk H U L K ก็จะเป็น Hulk อ๋อ พอเราตอบถัดมานะครับ รูป question mark ก็จะขึ้นเป็นปกตินะครับ แล้วก็ลองเช็คดู เนี่ยครับ พอเราตอบถูกปุ๊บ ก็จะขึ้นคำว่า correct แล้วก็มีเสียงของการตอบถูกมาให้ดูนะครับ ต่อไป ตอนนี้เป็นทอ T H ก็เป็นทอนะครับ โอเค ก็จะถูก เดี๋ยวจะลองกดปุ่มดีเทลให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นไง นี่นะครับ มันก็จะยังตอบให้ได้เหมือนเดิมนะว่าเราสามารถเช็คคำตอบได้ แต่เราไม่สามารถกดซ้ำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปเป็นข้อของกัปตัน เขียนย่อๆกัปตัน โอเค ก็จะถูกตามที่เราต้องการตอบในบอกนะครับว่าเราต้องการตอบว่าอะไร แล้วก็จะเป็น Iron Man โอเค เรามาเช็คคำตอบกัน โอเค ก็จะถูก ก็จะประมาณนี้นะครับ ปุ่ม return ก็ใช้ได้ปกติทุกอันนะครับ อันนี้จะเป็น Black Widow เอ้ย ไม่ใช่ Black Widow อันนี้เป็น Black Panther นะผมก็ลองพิมพ์ผิดให้ดู BLACK อย่างเดียว โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ลองพิมพ์ผิดไปเรื่อยๆ Iron Man โอเค มันก็จะขึ้นว่าผิดอย่างนี้นะครับ เป็น Doctor Strange Doctor Strange โอเค นี่ครับถูก อันนี้ Ant-Man โอเค อันนี้คือ Vision ตัวสุดท้ายในคำถาม Vision โอเค ในข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะได้คะแนนรวมคือ 7 สุดท้ายมันก็จะมีมาบอกนะว่า game over แล้วเราได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วคือได้ 7 แล้วมีปุ่ม restart ขึ้นมา เราก็สามารถกดเพื่อเริ่มเล่นใหม่ได้อีกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเล่นเราก็กดออกคือปุ่ม exit นะครับ ก็จะมีถามว่า do you want to exit นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการจะเลือกตอบอะไรนะครับ สำหรับQuiz App ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ